สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้ทุกคน ตอนนี้กำลังเข้าครัวพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดต้มเป็ดสู่แขกกินเนาะพี่น้อง ก็คือเห็นนั่นแหละเนาะ คือเห็นในหน้าปกนั่นแหละ ก็มีอันนั้นบ่าวเผิ้งอากอยเนาะ แล้วก็อาริต้าพี่น้องเนาะ แล้วก็พี่ต่อเนาะ เพิ่นมาเล่นนำพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแว่ ก็เลยเฮ็ดแนวกินกินแลงสู่เพิ่นเนาะพี่น้อง
เพิ่นสิมานอนพี้คืนหนึ่งเนาะ
แม่น พี่ต่อหั่นสินอนพี้คืนหนึ่ง แต่ว่าบ่าวเผิ้งกับอาริต้าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสินอนหรือบ่นอน
น่าสิบ่ได้นอนดอก เพิ่นมากับหมู่เพิ่นอีกผู้หนึ่งเด้อ อ้ายนี่
เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิต้มแซ่บๆ ใส่ซ่า ต้มเป็ด
เขาหั่นต้มไก่ใส่ซ่าเว้ย แต่ต้มเป็ดใส่ซ่า
พอได้กินแต่เป็ดพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเลี้ยงแต่เป็ดเนาะ
แขกคนมาก็พอได้คือจังซี่แหละ เว้นนี่ก็ตัวหนึ่ง อันนี้เป็ดที่อันนั้นเฮ็ดมื้อนั้นนะ สู่แม่น้ำคิงกินครับ
กินแต่คานบ่ตอนนั้น
ฮะ กินขากับกระดูกมันเหลือแต่ซี้น
พอดีแหละ หม้อน้อยๆ เนาะ ใส่หยังแหน่ล่ะ
เฮ็ดหยังแหน่ มีจี่หนังอีกเนาะ
เด้แจ่วคักๆ นะ
จี่หนังควายพี่น้องเอ้ย กับแจ่ว
จี่หนังแก้มซื่อๆ
ใส่ตอนนี้เนาะ ใส่มีด มึงเอามาอีกบ่ มีดอยู่น่ะ
นี่บ่โลด คนละท่ามีดเขาอยู่ เขาสิพ่นมึงข้าวนี่ มันไปไสเด้ แต่มันลืมอยู่เฮือนบ่ดอนแต่มื้อเพิ่นบ่จัก มื้อเฮากินปลาบ่จักเนาะ
เดี๋ยวเฮาสับตอนดูพี่น้องนะ โอ้ เพิ่นมา ฝากมาข้างนอกเนาะ สบายดีพี่ดอก
สบายดี สบายดีพี่น้อง
ครับ
จี่หนังควายครับ
จี่หนังควายเนาะ
นี่เบิดแล้วเนาะ
เพิ่นได้ เจ้าบ่เอามา เอามา
พี่น้องเขาเจ้าคือครับ
อ๋อ เอามาแต่สุขุมาบ่ หนังควายสุขุมาเนาะ
อยู่ปากเซก็มีเด้
เส้นอร่อยแล้วครับ
ขอตอกตะปูใส่เลยเนาะ
มันนุ่มเด้ ความหมายมันนุ่ม มันมุ่นนะ
มันนุ่มเด้
นุ่ม ข่อยเอาไป นัวเนาะ
มันแข็ง ข่อยบ่ฮู้จักว่าสิทุบแนวนี้
เอาไปคุยแจ่วไป
แจ่ว สบายดี
สบายดี ช่องพ่อน้ำคิงชาแนลเนาะ หากะฮอด มาแต่สะหวันนะเขต
หากะมาเนาะ เอ้า
ยังแต่คำซีบ้านพีน มื้ออื่นคำซีสิตามมาตำหลัง
มื้ออื่นบ่คำซีมา
แม่น
โอ้ เพิ่นสิออกมาจักโมง
ประมาณบ่ายโมงหนึ่งพู้นแหละ เผื่อมันตื่น เพราะว่ามื้อนี้ไปหลิ้นอีกแหละ พาอันป้าเพิ่นเด้ ไปหลิ้นเด้ พาโยด ลุง ทั้งลุงทั้งป้าอยู่ในหลอดเดียวกัน
แม่ป้า แม่ป้า แม่ป้า
แม่ป้าเนาะ
แม่ป้าโยด
แม่ป้าโยด มื้ออื่นบ่ตามมา
ດຽວຖ້າກິນຕົ້ມເປັດ ກຳລັງຕົ້ມຢູ່.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ຫິວເຂົ້າ.
ເ
ຮັດດີດັງ. ບາຍບາຍເດ້ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ເອີ ບາຍບາຍ.
ປ້າ ຮູ້ຈັກບາຍບາຍແຫຼະ.
ໂອ້ ທຸບເປັນທຸບເວີຍ. ໂອ້ຍ ບໍ່ລະກໍມາເອົານີ້ ສະບາຍດີຕິ. ໂອ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເສື່ອມເດັກຈົນຕາແລງ. ສະບາຍດີບ່າວສິດເນາະ.
ທີ່ຍຳຂາດວ່າ
ທຳໃຫ້ສຸດຍາກເບິ່ງ.
ມື້ອື່ນ
ມາຮອບແລ້ວກໍນຳກາຍຕາ.
ຍັງຈື່ຢູ່.
ໂອ້ຍ ຈັກເປັນທຳໄມ.
ຕັດຝາມາໃນນະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ໝໍ້ເຮົາກໍພົດແລ້ວ ດຽວເຮົາຊິໃສ່ອັນນີ້ກ່ອນ ໃສ່ເປັດເນາະ. ນີ້ ໂອ້ ອັນນີ້ໃສ່ເລີຍວະ.
ຄົນໆ ມັນ
ຄົນເນາະ ເຮົາໃສ່ຄົບບໍ່ໄດ້
ແຕ່ວ່າຖານພົດ
ໃສ່ເລີຍວະ.
ຮູ້ແລ້ວ
ສະໝຸນໄພ ໃສ່ຫຼາຍບໍ່?
ມັນຍັງພໍເປັນຢາ.
ພໍເນາະ.
ພໍດີ ໂອເຄ.
ໃສ່ງ່າມັນ ມັນຈັ່ງເວລາສົດເຮົາຈັ່ງບໍ່
ມັນຈັ່ງບໍ່ເຂົ້າ ອັນນີ້ແບບຂີ້ຝຸ່ນ.
ເອີ ມັນບໍ່ເປັນຂີ້ຝຸ່ນ. ສ່ວນໃດນ້ຳເພີຫຍັງເຂົາເອົາແຕ່ງ່ານັ້ນໄປໃສ່
ນົວ.
ບໍ່ ດອນ ມຶງເຮັດໃສ່ເປັນງ່າກໍໄດ້ ມັນຖ້າວ່າມັນກໍ
ເອີ
ຖິ້ມເດີ
ໃສ່ເປັນງ່າໃສ່ເດ້.
ມັນຕ້ອງໃສ່ເປັນໃບ ມັນຊິເປັນຂີ້ຝຸ່ນ.
ໂອ້ ເດືອດດະ. ດຽວອີກຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ມັນເປື່ອຍຈັກໜ່ອຍເນາະ. ດຽວເຮົາຊິເຮັດແຈ່ວກ່ອນ ຕຳແຈ່ວເນາະ. ຕົ້ມໄກ່ໃສ່ສະ ຕົ້ມເປັດໃສ່ສະ ກໍເບິດເທົ່ານັ້ນແຫຼະເນາະ. ເອີ ປີກຂົ້ວເຮົາເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນັ່ງຫົວເບິດຄືນ.
ນັ່ງຫົວບໍ່ວະ? ແມ່ນບໍ່ວະ? ຊິຫົວດີບໍ່ວະ?
ແຕ່ຂ້າຜູ້ເຖົ້າມັນວ່າໃສ່ຕົ້ມໄກ່ໃສ່ສະ ນັ່ງຫົວເບິດຄືນເຂົາວ່າ. ບາດເຮົາກິນຄືບໍ່ຫົວເນາະ. ເອີ
ແຈ່ວອັນນີ້ໄປແລ້ວນີ້
ແຈ່ວຕັບບໍ່?
ໂຄກໃນໂຄກໃນແຈ່ວອັນນັ້ນ ແຈ່ວກິນກັບໜັງເດ້. ບາງຄົນມັນຕຳ ເອົາເດ້ ຍັງຄູວະ.
มันที่ เขาให้ตำอยู่ลูก ไปตำอยู่ข้าวเตอะข้าวเตอะอยู่ทีนี้
โอ้อื่นเขาเตอะเลยวะนี่
ข้าวเตอะปะมันยังไง
จะว่าได้เขาว่าหมองดังไพ่
เนี่ยเลยข้าวเตอะเวิร์กนี่ชื่อไว้
โอ้
มีลูกบอกลูกมีร้านบอกร้าน เอ้บ่าวลาว โอเค เดี๋ยวจะนอนเอาชีตักพี่หรอก จะนอนพอละ
อ่าโทษ
เอาสิเนาะพี่น้องแซ่บละ
เดี๋ยวใส่เจียวอีกดิ
อร่อยมาก
ใส่เจียว
แซ่บมากแซ่บมาก
อืม
แจ่ว
อืม
โอ้น้ำมันคือดึก
ว่า หาเบิ้ง
สมุนไพรด่วนๆเลยจนเคี้ยวเนาะ
บ่เหลือ โอ้ยหอมบนที่แซ่บ
ก็เป็นคือกันนี่กันเนาะ
เป็นแหละคันจะเข็ดนี่คือกัน
เนาะ
ยกโปะเพื่อนล่ะ
ตักซองถ้วยเนาะ
อืม
ซองถ้วยเนาะก็เอาไปยายใส่โต๊ะด้วยเนาะ
อืมถ้วยหนึงน้ำถ้วยหนึงตอนจ้ะกะ
เอาออกซะ
ดิ้งดิ้งคือมันเนาะดิ้งดิ้ง
ตะกูปักบวกนะ
ตักเลยเพิ่นนอนเพิ่นนอนที่คำ
อืม
ตอน
ตอนนี้ก็ลุกมาแล้วเนาะ
อ่ะ
ตอนใส่ตอนใส่
บาย
ไก่ ตัก
บาย
แต่มักสมอยู่เลย
ใส่ใส่ แซ่บๆอยู่นะ กินอยู่ใส่สะโอ้ ออกออกออกอย่ามาไก่คนหอนเนี่ย
บาย บาย
โอ้
ท่านนอกในคนนอก
เพลงพอดีเนาะ สวยยังไงด้วย โอ้
กูจงเหยลาเนี่ย
พอดีเบิร์ด
กูกินมา
กินน้ำกันเลย ซับอีกเนาะ
ติบ่เอออุ่นหน่อยหนึง เออเฮ็ดคัก <laughs> ไม่หีบก็มี
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่นอกเนาะพี่น้อง
ยืนเอาเลย
กินตอนใด
มามา พี่น้อง กินข้าว
พี่น้อง มามา
เออจะไปนั่งกันเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยซีมต้มเป็ดก่อน โอ้ยก็เย็นไว้ใช่ปะ
เย็นไว้เลย
เย็นเลยเด้
เย็นไว้อย่างนี้เลย
แซ่บอยู่อ่ะ
ใส่ไก่ ใส่เป็ด
มันบ่หัน
กินกินเด้อกินเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็กิน กินบ่ได้ก็กิน
แซ่บอยู่ จะไปแล้วก็คนหมดไว้เลยเนาะ
สบายดีซ่อง
ไปรอน
ไอดอนบ่าวลาวจะต้องใส่ดอนลูกซอง
เนาะ
ลูกซอง
ครับจริงอ่ะ
บ่าวดอนลูกซอง
โอ้
ถือดิ
เอาเพิ่งเมียนึงเหรอ
บ่าวสกลเมียหนึ่ง
ก็ได้บ่าวสกลคนโสด
เมื่อได้มึงจะเปิดโตแฟนมึง
แล้วมาเย็นแห้งเลย
บ่
นี่นะ แฟน
นัวอะไรเนาะใส่เป็นนัวหลาย
ถึงนัวเลยแบบนอกอ่ะ
คนที่ยังคบกัน12
เมื่อนี้ บ่าวเพิงกะอาริตาเนาะเพิ่นมาแว่ได้นำพี่น้อง
อ่ะคือ
บ่มีแก้วว่าเสี่ยวไก่
นี่แจ่ว
แก้ว
นี่แหละ
เท่เนี่ย
จาก
แจ่วเด้อ
ใช่ป่ะ
มันอยู่ในธงกันน่ะแหละ
ในทงบ่
ไม่เอาไม่
กิ่งธงอ่ะ
โอ้ถึงทงบ่เดี๋ยวไปเอากับ
แซ่บไม่แจ่วเขาเห็นมา
เป็นแก้วเรื่องใส่เป็นนัวอีกเลย
อิ่มแล้ว แซ่บได้ต้มเป็ด
นี่แหละบอกเรากินมาน้ำรสดิ โตหนึ่ง
คำใหญ่ๆในพี่ต่อ
ใช้ลูกชาย
เรียกเบิ่งหน่อยลงหน่อยลงกินหน่อยเดียว
ลูกชายลูกชายสักคนเอาไปนอน
ไอ้น้ำน้ำจอดไปส่ง
มีบ่เฮ้ย
แอน
แค่ใส่ตากับบ่แสบดอกแม่นะ
เป็นไง
มันหน่อย
มันน้อย
โอ้ย
ที่กำกับ
แซ่บไหมฮะ กินกับนังก็แซ่บได้
กินลายเจ็บท้องเด้อพอมันเผ็ด เอาเรื่อง
คุณนะ
เบิ่งนะพอเอาคนนะเบิ่งโอ้ยเวลา
มาบ่เอ้เสียใจนำเด้อ
เอาลูก
ใจน้ำเด้อ
จะไม่ได้กินต้มเป็ดนำ อันนี้ กินอิ่มก็เด้อ
โอเคโอเค
โอเค
บ่กินน้ำเอาเลย ถ้ากินน้ำหลัง
เดี๋ยวบอกไมโลเนาะ เดี๋ยวบอกไมโล
นี่
ไปเลยเห็นนั่น ว่าเอ๊ะว่าเห็น
เห็นยัง ไก่ข้างกันนะ
นี่ได้ แล้วก็
เออแม่แม่
บุรีกันดี
ก๊อปปี้ก๊อปปี้
นางรับในตังค์ไหมคะไม่เป็นไร
เออนางรับจะตั้งตลอดเลย
เนี่ย
ข้ออ่อนแข็งอยู่หักตามันบ่แข็งคือกัน
แปลกตอนเต็มอยู่
ท่านเจ้าอายุ60 ปีนี่ เตรียมเมียมาห้ามเอาทุกมื้อลูก
แตกเป็นแตก
ไปเหรอ
ใช่แต่
อันบักทักที่รุน
เจอกับซุปเปอร์เด็กบ่
นี่เตะจนจำเตะก็ป่วย ที่ผมว่า
ซุปเปอร์สุกเล็ก
พากันเบิ่งมวย
น่าจะ
มวยบ่ของ
แซ่บหลายต้มเป็ด
ปีไก่เออ เบิ่งปีไก่
อย่าเลยมากินข้าวไว้น้ำจริงลูก
กินแม่
ก้นดำๆแดงๆเนาะ
กินให้มันแซ่บๆนะแม่
เจ้ากินนะแม่จ้ะ
สายกินฮะเบิ่งเอากินดีกว่าคำหนึ่งใส่ กินมาเด้
น้องเป็นน้ำได้ใช่ไหม
โอ้โห
ใส่ซ่าไว้เพื่อสดด้วย
เก่ง
ไว้เพื่อสดเลยเนี่ย ใส่ซ่าไว้
ไม่ใช่มาเนี่ย
อืม
เป็นใบ
อืม
แต่เนาะบากอยเนาะ เออต้องบุก
เอ้า
เฮ้ยไม่ได้ยินว่าเสียเสือเจ้าบ้านเจ้าบ้านนะกว่า
เสือจังได
เจ็บตลอด
มันบ่เห็นสองโตอยู่ในเหือ
เนี่ยเจ๊ก็เปิดเจนนะเอามาให้
เพียเพีย
เสือซ้อนสุด
เพียอะไรได้
มันเกี้ยดอกซื่อ
มันถามมันน้ำบักดีมหั่น
มันมาหายมันมาน้ำเขิง
โอ้
ถามมาน้ำจานดูมาจอกันอยู่ถามมาซองเนาะมันยังไม่ได้สิกไปสิกมาเนาะ
มาเอมากินพ่อ
มันน่าเขาบ่อยาก
บ่อยากจังได๋
จะอยาก
กินเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
อิ่มแหละเพราะว่ากินมาน้ำหลดเนาะเพียงไก่เบิดโต้หนึ่งคือกันเนาะ
ตำบักถั่วอยู่นะ
ปิ้งไก่เจ๊ขาวเนาะทุกคน ปิ้งไก่บูด
แม่จะมา
ติงก้าเจ๊ข้าววันนี้
แม่
แต่พอคน
แซ่บอยู่
เออแก้วแล้วแสบเลยกินไปที่เขา
แต่เตรียมห้องน้ำไว้โลด
เนาะ
เจ็บจ่องเหรอ พอได้เอมามาตอนนี้ก็อิ่มเมื่อเลยเนาะพี่น้องว่าแต่เพิ่นมาน้ำลังเนาะ ก็ยังเลื่อยเพิ่นอยู่ต้องเป็น เรือลายเนาะพี่น้อง
มาบ่ทันกินข้าวร่วมเนาะ
มาบ่ทันกินข้าวร่วม บ่เพิ่นก็อันนี้ตานเกิดเพิ่นน่ะสิมื้อเนาะพี่น้อง อ่ะพี่น้องเราจะปิดคลิปไปเพื่อฉันเด้อ พอกันพี่หน้าเด้อพี่น้อง
เชื่อว่าเป็นน่ะ